ทักทายแล้วก็สวัสดีค่ะ คลิปนี้วันนี้นะคะได้มาทำบุญ ที่วัด อ่าท่าม่วง ที่เสลภูมิที่ร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ สถานที่กำลังก่อสร้าง อันนี้คือจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน วัดนี้ก็จะมี ชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวพามาดูข้างในค่ะ ตรงนี้จะเหมือนองค์พระธาตุจำลองนะคะ ถ้ามองไปองค์ด้านนอกก็จะเหมือนองค์พระประธานใหญ่ องค์นั้นคือ อ่ะ สำเร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ สวยงามมาก ส่วนมุมนี้จะเหมือนกำลังก่อสร้าง ยังไม่แล้วเสร็จ เดี๋ยวพาเดินชมบริเวณรอบๆก่อน ก็จะเห็นได้ว่ามี พระพุทธรูปจำนวนมากนะคะ ที่ ยืนอุ้มบาตร สวยงามมากนะคะ อ องค์พระพุทธรูปอุ้มบาตร ยืนเรียงรายเป็นแถวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด ท่าม่วงอำเภอเสลภูมินะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด มีโอกาสได้มาทำบุญทำสังฆทานนะคะ กับหลวงปู่ เดี๋ยวถ้า อ่า คนไหนที่อยู่ใกล้ก็ แวะมาทำบุญนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ในพื้นที่นะคะ ด้านใน อีกมุมหนึ่งที่ที่ถ่ายให้ดูอะค่ะ ยังอยู่ในช่วง อ่า ก่อสร้างอยู่นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนพื้นที่อาจจะ ดูรกบ้าง มุมนี้จะเป็นมุมข้างหน้านะคะ องค์พระ องค์พระธาตุ จะมีองค์พระธาตุอยู่ คู่กันนะคะ คู่ขนาน พระธาตุ อ่า เล็กกับใหญ่นะคะ ถ้าแพลนกล้องไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะ เหมือนองค์หลวงปู่ที่กำลังก่อสร้าง องค์เหมือนนะคะ ตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะ อ๋อ กำลังจะเดินกลับแล้ว พอดีว่า อ่า เห็นองค์พระ นะคะ องค์นี้สะดุดตา เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันค่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นช้าง ที่เรามองเห็นข้างหน้า กำลังก่อสร้างนะคะ มุมนี้ก็กำลังขึ้นแท่น เตรียมก่อสร้างต่อนะคะ มาดูช้างใหญ่กัน มีสองเชือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นลูกช้างด้วยตัวหนึ่งนะ ช้างเล็กน่ารักมาก ว้าว มุมนี้พีคมากนะคะ สวย วิจิตรบรรจงนะคะ สวยงามมากจริงๆ สวยมากค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นตรงวัดท่าม่วงนะคะ ตั้งอยู่ที่ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตามติดหรือติดตามคลิปต่อไป นะคะว่าเราจะ ไปที่วัดไหนกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อ๋อที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด รับชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะขอบขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ